สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอบคุณมากนะคะที่กลับเข้ามาฟัง Talking with TCCC ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์และเมื่อวานนี้เป็น 4th of July นะคะ หวังว่าทุกคนได้ฉลองที่บ้าน และก็ได้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้ <laughs> social distancing ในเวลานี้นะคะ อยากจะแนะนำตัวเองก่อนดิฉันรอสซันปัตมาคันทินบาสเกสนะคะ เป็นประธานหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรวรรณกิจจาพิพัฒน์นะคะ เป็นเลขาหอการค้าไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนิเฟอร์ อิงอารามค่ะ เป็นเหรัญญิกของหอการค้าไทยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชมและอยากจะขอบคุณทีมงานนะคะ ของหอการค้าไทย คุณเจนนิเฟอร์กับคุณบีได้ ขยันมากในการที่หาข้อมูล แปลข้อมูลนะคะ เป็นภาษาไทยเพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้เป็นผลประโยชน์และเป็นความรู้นะคะ ได้ลง Facebook แล้วก็ลง Line นะคะเลยอย่าลืมติดตามทุกวันนะคะ จะมีอัปเดตใหม่ๆ ถ้ายังไม่ได้join ในกลุ่มของ Facebook อย่าลืม join นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็พูดก่อนเลย ถ้าชอบอยากจะติดตามใน YouTube ก็อย่าลืมกดนะคะว่า subscribe นะคะ วันนี้นะคะก็คือเราจะมาพูดถึง minimum wage นะคะ จะรู้ได้ไงว่า minimum wage ของธุรกิจของคุณคืออะไร เพราะว่า July 1 นะคะ ใน County of LA นะคะ ได้มี minimum wage ใหม่ตั้ง minimum wage ใหม่เลยวันนี้ก็คืออยากจะให้ความรู้เพื่อท่านจะได้ไม่สับสนว่าคุณจ่ายตังค์ถูกหรือผิดนะคะ เพราะว่ารู้ว่าทุกท่านคงอยากจะจ่ายตังค์ถูกเพื่อไม่ให้มีปัญหากับรัฐบาลนะคะในวันนี้ก็คือจะให้ความรู้ค่ะเดี๋ยวเจนนิเฟอร์จะอธิบายนะคะ เกี่ยวกับ <laughs> ในการที่มันจะมีขอบเขตของ County กับ City of LA ด้วยบางคนอาจจะดูแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะสับสนนะคะ เดี๋ยวเจนนิเฟอร์จะพูดให้ฟังค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่จอย ก็คือในบางทีเนี่ยหอการค้าได้ลงเรื่อง grant เรื่อง loan หรือโปรแกรมต่างๆนะคะของ City of LA เอ่ย County of LA Unincorporated County of LA นะคะ ก็เลยทำให้หลายท่านนะคะงงค่ะ ก็เลยอยากจะมาเสนอนะคะว่าอะไรคืออะไร ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากทราบว่าคุณอยู่ในเขต unincorporated Los Angeles County นะคะ ดูอย่างไรหรือ incorporated Los Angeles County นะคะ ก็ใน map นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดอยู่ในเขตสีชมพู ก็จะเรียกว่า unincorporated area นะคะ หรือ unincorporated Los Angeles County นะคะ หรือง่ายๆนะคะ ให้ดูตาม list นี้ก็ได้นะคะ สมมติว่าคุณอยู่เมือง Agoura นะคะ เมือง Agoura คือ unincorporated area of County of Los Angeles นะคะ ซึ่งจะมีกฎเกณฑ์ต่างจาก City of Los Angeles คุยกันเรื่อง City of Los Angeles อีกนะคะ คือบางท่านเนี่ย address ของคุณเนี่ยอาจจะเขียนในว่า Los Angeles นะคะ หรืออาจจะเขียนว่า North Hill หรือ อยู่ในวัดแถววัดไทย North Hollywood แต่นั่นก็ถือว่าเป็น City of Los Angeles เหมือนกันนะคะ ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดู map นี้แล้วก็หาทาง zip code ของคุณ ถ้าเกิด zip code ของคุณนะคะ อยู่ใน map นี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถือว่าคุณอยู่ใน City of Los Angeles เพราะฉะนั้น grant loan ต่างๆ ก็แตกต่างกันไปนิดนึงนะคะ City of Los Angeles นะคะมีCity Council ส่วน Unincorporated Los Angeles County นะคะ จะไม่มี City Council แต่ Board of Supervisor นะคะ ถือว่าเป็น City Council ของ Unincorporated County of Los Angeles นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันกับคุณจอย แล้วก็กับคุณบีว่า เวจของคุณอยู่ใน City หรือว่า County ต้องทำยังไงนะคะ เชิญ
ขอบคุณค่ะ
พี่จอยคะ ในฐานะของเป็นทนายนะคะ คุณทนายโรสลิน วันนี้ช่วยอธิบายให้เจ้าของกิจการเข้าใจหน่อยค่ะว่า มันต่างกันยังไง เพราะมันจะมี federal ใช่ไหมคะ แล้วก็มี state แล้วก็คราวนี้มาเป็น city อีกใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างที่ Jennifer อธิบายก็คือจะมี unincorporated area แล้วก็ incorporated area แล้ว เราอยู่สมมติว่าร้านอาหารเนี่ยอยู่ในเขตนี้ แล้วเราต้องว่าตามอันกฎหมายอันไหนคะ
ค่ะก็อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกับการสับสนของคนตอนนี้ในเรื่องโควิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากฎเกณฑ์ของโควิดมันก็มีหลายรัฐบาลใช่ไหมคะ หลายขั้นตอนที่ออกกฎเกณฑ์ minimum wage ก็เหมือนกันค่ะ เราเริ่มจากรัฐบาลใหญ่แล้วกันนะคะ รัฐบาลกลาง federal government ก่อนนะคะ federal government นะคะก็มี minimum wage อันนี้คือใครที่ทำงานในอเมริกานะคะห้ามได้เงินเดือนต่ำกว่า7เหรียญ25 สตางค์ต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเป็น federal minimum wage ด้วย federal minimum wage ก็เป็นของรัฐบาลกลาง จากเราอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียหรือรัฐของคุณต่างๆนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้ง minimum wage ที่อาจจะ stricter หรือมีความ ที่จะช่วยป้องกันพนักงานในรัฐของคุณนะคะในตอนนี้หอการค้าก็เป็นหอการค้าของแคลิฟอร์เนียนะคะเดี๋ยวเราจะพูดถึงกฎหมายแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็คือในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็จะตั้ง minimum wage เพราะว่าทุกรัฐการอยู่การกินมันไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะ ก็คือในรัฐแคลิฟอร์เนียดูแล้วนะคะเขาก็บอกว่าโอเค เขาจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะ คือถ้าคุณมีพนักงานต่ำกว่า 25 คนนะคะ พนักงานก็คืออาจจะเป็นคนที่ได้เงินเดือนต่อชั่วโมงหรืออาจจะเป็นคนที่รับเงินเดือนเป็นรายเดือนก็ได้นะคะ คือคุณเป็น small business less than 25 หรือมีพนักงานต่ำกว่า 25 คนที่อยู่ใน payroll นะคะ ก็คือชั่วโมงละ 12 เหรียญ ถ้าคุณก็คือถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่ หมายความว่าคุณมีพนักงานที่ได้รับเงินเดือนเกิน 26 คน up นะคะ ก็คือ 13 เหรียญต่อชั่วโมง อันนี้ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่รัฐแคลิฟอร์เนียคุณก็ทราบแล้วแต่ว่าคุณอยู่ที่ไหน การค่าครองชีพมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มันไม่เท่าเทียมกันในแต่ละเขตในรัฐนะคะ เลยต้องโอเค ลงมาอีกนะคะ คุณต้องดูว่าธุรกิจของคุณอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คือถ้าคุณอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียก็คือต้องติดป้ายนะคะ minimum wage ของรัฐแคลิฟอร์เนียในธุรกิจของคุณนะคะ แต่นอกจากนั้นต้องมาดูอีกว่าธุรกิจของคุณอยู่ที่เขตอะไรนะคะ หรือ city กับ county อะไรค่ะ ก็ต่อมา county นะคะ ก็จะเป็น area ต่อมานะคะ ใน County of Los Angeles นะคะ ใน July วันที่ 1 ที่เพิ่งผ่านมานะคะเขาเพิ่งขึ้น minimum wage เป็น 15 เหรียญนะคะแต่อันนี้อาจจะคุณอาจจะ งงเพราะว่า County of LA มันแค่เป็น unincorporated county เฉยๆนะคะ ก็เมื่อกี้นี้ที่เจนได้อธิบายนะคะ มันมีแผนที่ ในคุณต้องกลับไปดู ว่า area ของคุณน่ะอยู่ใน unincorporated area ของ County of Los Angeles หรือเปล่า ถ้าคุณดู list นี้แล้วนะคะ และ area ของคุณใช่อยู่ใน unincorporated area นะคะ คุณต้องจ่ายในเวลานี้ minimum wage 15 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ แม้ว่าคุณมีพนักงานต่ำกว่า 25 คนก็คือ 15 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณอยู่ใน unincorporated สมมติว่าคุณอยู่ใน City of Los Angeles จาก เมื่อกี้นี้มาดู list แล้ว area ของคุณไม่ได้อยู่ใน list ของ unincorporated area ก็หมายความว่าคุณก็อยู่ใน City of Los Angeles ใช่ไหมคะ เงิน minimum wage มันก็จะแตกต่างกันอีกนะคะ ถ้าคุณมีพนักงานเกิน 26 คน หรือเป็น large employer ก็ 15 เหรียญก็เท่ากับ county นะคะ แต่ถ้าคุณเป็น small business นะคะ หรือเป็น non-profit แล้วคุณมีพนักงานต่ำกว่า 25 คนใช่ไหมคะ 14 เหรียญ 25 สตางค์ต่อชั่วโมงค่ะ ด้วยถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณอยู่ใน City of LA ก็กลับไปดูแผนที่ใหม่นะคะ เหมือนกับที่เจนเมื่อกี้นี้พูดนะคะ คือคุณอาจจะอยู่ใน Northridge อาจจะอยู่ใน area ที่เขาถือว่าอยู่ใน City of LA คุณไปดูในแผนที่ได้นะคะ ว่า zip code ของคุณอยู่ในแผนที่อันนี้หรือเปล่านะคะ ถ้า zip code ของคุณอยู่ในแผนที่อันนี้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน unincorporated area ของ county ก็ตาม City of LA minimum wage นะคะ งงก็ยังคะ หวังว่าในการที่อธิบายคุณจะได้เข้าใจนะคะเลยคุณต้องดู โอเค ถ้าคุณอยู่ใน incorporated ก็ตาม incorporated นะคะ County of LA ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน list นั้นก็ตาม City of LA นะคะ ก็คือ 14 เหรียญ25 ต่ำกว่า20ถ้ามีพนักงานต่ำ25 คน or less 15 เหรียญเท่ากับ county นะคะ โอเค นอกจากนั้นอันนี้มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ที่เขาแปลให้ ถ้าคุณอยู่ใน city ต่างๆ minimum wage จะไม่เหมือนกันอีก เหมือนกับบางคนอาจจะมีธุรกิจร้านอาหารใน City of Santa Monica ด้วย City of Santa Monica น่ารัก ได้แปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะ อันนี้คุณก็เอาไปติดได้นะคะในร้านอาหารของคุณหรือในธุรกิจของคุณที่อยู่ใน City of LA นะคะ อันนี้ก็บอกว่า 15 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะในเวลานี้ถ้า minimum wage นะคะของ City of Santa Monica ค่ะ อันนี้ก็คุณไปอ่านได้ ถ้าอยู่ใน San Francisco นะคะ ก็ 16 เหรียญ 7 สตางค์นะคะ เพราะว่าค่าครองชีพใน San Francisco ก็คือมากกว่า City of LA นะคะ เลยเขาก็จะมี minimum wage ถ้าคุณอยู่ใน San Diego นะคะก็ 13 เหรียญนะคะ
อืม
มันทุกทุก county ทุก city นะคะ จะไม่มีการที่จะต่ำกว่ารัฐค่ะ ทางรัฐ State of California คือเป็น minimum ถ้า city อันไหนอยากจะปรับให้เงินเดือนมากกว่าทาง state ก็ได้นะคะ จะห้ามต่ำกว่า
ของรัฐบาล
รัฐบาลของ State of California นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโปสเตอร์ที่คุณติดได้สำหรับ San Diego นะคะ ถ้าธุรกิจของคุณอยู่ใน San Diego ค่ะ
โอเคก็คือว่ากันตาม location ของธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ ตาม location ของธุรกิจนะคะ แล้วก็พนักงานของคุณอยู่ที่ location ไหน เป็นพนักงานของ location ไหนด้วยค่ะ
โอเคก็
ในบางคนอาจจะมีหลายสาขา
อืมอืม
ใช่ไหมคะ ก็พนักงานของคุณน่ะ เป็นพนักงานของสาขาไหน
อ๋อโอเคก็คือถ้าวันนี้ทำสาขานี้ก็ต้องจ่ายตามสาขาตรงนี้ที่เป็น location ตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง keep track เรื่องของตัวเลขให้ชัดเจนเรื่องของการ
ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าก็คือเราต้องคิดอันนี้ในฐานะที่แบบ State of California เขา protect ป้องกันพนักงานใช่ไหมคะ ก็คือถ้าทำสองสาขา อันไหนที่ได้เงินเดือนมากกว่า ก็ต้องจ่ายตามอันนั้นไม่ใช่ว่าปรับได้นะคะ ให้ได้น้อยกว่าเราไปทำอีกสาขาหนึ่งสมมติว่า working คือทำอย่างที่ไหนก็ต้องจ่ายตามนั้นค่ะ
อ๋อโอเค
แม้ว่าเขาอาจจะวิ่งไปสาขาอื่นใช่ไหมคะ
ก็
แต่ต้องตาม home location ที่เป็น primary ค่ะ
อ๋อโอเคก็จะอย่างที่บอกก็คือบางทีก็จ่าย the top ไว้ก่อน <laughs> ให้
ต้องจ่าย top ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้จ่าย minimum นะคะ if they just work in the location ที่ได้ more minimum wage even just สมมุติว่าทำงาน2วันทำวันหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า
เขาก็ต้องได้ highest
อ๋อ
prevailing wage ตรงนั้นนะคะ
โอเคแล้วถ้าสมมติว่ามีพนักงานหลายภาษามากที่ทำงานกับเราตรงเนี้ยเราต้องโพสต์ยังไงคะกี่ภาษาคะ
ก็คือถ้าทุกคนอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ เข้าใจภาษาอังกฤษได้ ก็โพสต์เป็นภาษาอังกฤษได้แต่ถ้ามีพนักงานที่แบบไม่เข้าใจแบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ถ้าเป็นคนไทยหรือคน Spanish ที่อ่านภาษา Spanish หรือคนจีนอะไรคนต่างชาติอื่นใช่ไหมคะ คุณก็น่าจะโพสต์ในภาษาเขาเพื่อให้เขาเข้าใจ ถ้าเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะเลยต้องโพสต์ในทุกภาษานะคะ แล้วนอกจากที่โพสต์ requirement ของ minimum wage นะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็บอกว่าคุณจะต้องบอกพนักงานด้วยว่ามีสิทธิอะไรบ้างด้วย ใครเป็น ใครเป็น employer นะคะ มันจะมีฟอร์มนะคะ ของรัฐบาลใน State of California ด้วยทุกธุรกิจใน State of California นะคะ ต้องให้พนักงานแบบฟอร์มนะคะของ labor ของกรมแรงงานนะคะ อันนี้จากเว็บไซต์ของ Department of Industrial Relations ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ อันนี้ก็คือเป็น notice ที่ให้พนักงานว่าเขาเริ่มทำงานวันไหนได้จ้างวันไหน ใครเป็นนายจ้างเพราะบางทีอาจจะสับสนว่าใครเป็นนายจ้างนะคะ แล้วก็ทำตำแหน่งอะไรจะได้จ่ายเท่าไหร่ เป็นต่อชั่วโมง ต่อวันต่ออะไรต้องบอกให้เขารู้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีสัญญาหรือมีอะไรอย่างนี้ก็คือนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีสัญญาคุณก็แนบได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นคุณก็ต้องมี workers' comp insurance นะคะ ตามกฎหมายของรัฐบาล แล้วก็เขาก็มีสิทธินะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียที่จะมี paid sick leave นะคะ แล้วก็แต่ฟอร์มนี้นะคะก็สำคัญที่เราได้ให้รายละเอียดให้คนงานนะคะเราก็เก็บชุดหนึ่งเอาไว้ในไฟล์ของพนักงานว่าให้เขารู้ทุกครั้งที่เงินเดือนเปลี่ยนนะคะ ภายใน 7 วันก็ต้องบอกให้เขาทราบค่ะ ในเวลานี้ถ้าคุณอยู่ในขอบเขตที่ minimum wage มันได้เปลี่ยนตั้งแต่วันที่ 1 ใน July นะคะ คุณก็น่าจะให้พนักงานทราบว่าโอเค ถ้าเขาได้ minimum wage เก่า ตอนนี้ก็คือได้เงินเดือนขึ้นเป็น 15 เหรียญหรือเป็น whatever นะคะ ที่จะเป็นเงินเดือนใหม่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่จอยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ปฏิบัติตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาปวดหัว ดำเนินการตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะก็การค้าไทยเองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีการประกาศหลาย ๆ ตัวนะคะ รวมทั้งสิ้นเดือนนะคะ ก็เท่ากับว่า no eviction เนี่ยก็คือขยายเวลาไปให้อีกนะคะ 1 เดือนนะคะสำหรับ Los Angeles นะคะ แล้วก็ ซานฟรานซิสโกนะคะ จนถึงวันที่ 31 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูอีกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติมหรือเปล่าซานดิเอโกเนี่ยเขาเลื่อนให้ไปจนถึงวันที่ 30 กันยานะคะ แต่ว่าคุณมีโอกาสจ่ายกรุณานะคะ จ่ายให้เจ้าของบ้านไปนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะกลายมาเป็นหนี้สะสมนะคะแล้วจะมีปัญหาในอนาคตในเรื่องของเครดิตของคุณเองด้วยนะคะ ก็ถ้าสามารถจ่ายได้ก็จ่ายไป ถ้ายังจ่ายไม่ได้ก็ยังอย่าลืมทำจดหมายแจ้งนะคะ ทางหอการค้าได้โพสต์ได้แปะ เอกสารนะคะที่คุณสามารถจะใช้ได้นะคะ แล้วก็ Governor นะคะก็ได้ประกาศของแคลิฟอร์เนียนะคะสำหรับร้านอาหารเนี่ย ไม่ให้มีการบริการในร้านอาหารนะคะ แต่ว่าคุณยังสามารถบริการได้ outside ก็คือ outdoor dining ได้นะคะ ก็อย่าลืมไปทำเรื่องของ permit ให้เรียบร้อยนะคะ Alfresco นะคะของ LA ง่ายมากค่ะ ฟรีด้วยนะคะกรอกปุ๊บไม่ เท่าที่ทราบเนี่ยประมาณ 24 ชั่วโมง คุณอาจจะได้แบบเอกสารกลับมาเลย แล้วเป็น permit นะคะ เป็น permit ปุ๊บคุณแปะไว้ที่หน้ากระจก วางเก้าอี้ วางของ เสิร์ฟได้เลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟแอลกอฮอล์ได้ตาม license ที่คุณมีนะคะ ย้ำนะคะ ตาม license ที่คุณมี วันที่ 6 ก็คือพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยสำหรับ micro entrepreneur นะคะ ก็สามารถทำ grant ได้นะคะ อันนี้เป็นของ LA Regional COVID Fund นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ หอการค้าพยายามที่จะอธิบาย detail ไว้ให้รายละเอียดไว้ให้พอสมควรนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ พรุ่งนี้จะมีwebinar นะคะ ที่มีการจัดขึ้นนะคะ แล้วก็จะอธิบายวิธีการกรอกนะคะ เดี๋ยวหอการค้าจะโพสต์ไว้นะคะ สำหรับ small business เนี่ย 15,000 นะคะ 15,000 เหรียญนะคะ grant นะคะ ก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เปิดวันแรกนะคะ first round นะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะคะ แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยจะมี 6 รอบนะคะ แต่ว่าสมัครรอบแรกก่อนนะคะ ก็เข้าไปลองดูนะคะเผื่อจะโชคดีนะคะ โพสต์ให้นะคะที่ county ที่ state แปลนะคะ แล้วก็พยายามจะมาโพสต์ให้ ตอนนี้ก็หรือว่า inbox มาบอกว่า โอเคตรงนี้ ยังไม่ถูกนะที่เขาแปลไม่ถูก เราก็จะพยายามติดต่อทาง county นะคะ แล้วแจ้งให้เขาทราบ
ค่ะ ก็คือถ้าอยากจะเป็นสมาชิกของหอการค้าไทยนะคะ เราก็จะให้ความรู้ข้อมูลพิเศษนะคะสำหรับสมาชิกของเราค่ะ ก็คือเราก็จะพยายามแปลทุกอย่างให้ข้อมูลภาษาไทยเพื่อให้คุณมีความรู้ในดำเนินการธุรกิจนะคะ แล้วก็ให้โอกาสที่ แชร์โอกาสที่อาจจะมีในการที่จะขอความช่วยเหลือจากองค์กรอื่นนะคะ ที่อยู่ใน area ของแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เราจะเปิดรับสมาชิกเร็วๆนี้นะคะแต่คือในเวลานี้นะคะ เราก็แชร์ข้อมูลตลอดนะคะ อย่าลืมไลค์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ข้อมูลที่เราให้นะคะ like share ใน Facebook นะคะ subscribe ใน YouTube ทุกวันอาทิตย์คุณจะได้วิดีโอของเรานะคะ ด้วยเราจะพยายามหาข้อมูลที่ จะให้คุณรู้ทันนะคะ ในการที่เปลี่ยนแปลงนะคะในวันต่อวันตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ เราก็จะอัปเดตให้ตลอดเลยอย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมขอบคุณทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยโชคดีนะคะ แล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะคะ ส่งเป็น SMS มาก็ได้นะคะ อีเมลมาก็ได้ โทรศัพท์หาข้อความก็ได้นะคะ แล้วเราจะพยายามหาคำตอบสำหรับท่านทุกท่านที่ติดต่อมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ